สวัสดีค่ะ มาพบกับ Happy Peachy นะคะ วันนี้นะคะ ตอนเช้าเด็กก็กำลังจะไป gymnastic class นะคะ แล้วก็เขาก็พกกระเป๋าบิ๊กเบิ้มของเขาไปด้วยนะคะ เป็นเด็ก preschool นะคะ แล้วก็ไม่ยอมให้แม่ถือให้นะคะ อยากจะถือเองนะ ดูทุกคนตัวจะเท่ากันอยู่แล้ว และรองเท้าก็ใส่ผิดข้าง อ่า ถัดมาตอนเย็นนะคะ เราก็ได้มาดู hockey game นี่นั่งอยู่หน้าสุดเลยนะทุกคน อันนี้มาดูเอ่อ รอบแบบว่าอยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ได้ดู แบบเข้าไปในเมืองเหมือนรอบที่แล้วนะ รอบนี้ก็คือมาดู Vancouver Giants นะคะกับ Kelowna นะคะ อืม โห เหมือนเขาเป็นอริกันทุกคนนี่ แล้วนี้นะคะ มีน้องเด็ก อันนี้ under seven นะคะ under seven years old นะคะ ก็คือเขาแบบว่ามาเล่นให้ดูด้วยนะทุกคน น่ารักมาก แบบตลกมากอะ่ะ แล้วก็แบบ โอ้โห น้องๆเก่งมากนะ แบบว่า ดูการลื่นไถลของสเก็ตของเขานะคะ แล้วก็แต่มันก็จะช้าๆหน่อยนะ มันก็จะไม่เหมือนของผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าน้องเก่งมากดู ดูทุกคน แล้วก็อันนี้มีไม้เล็กๆนะคะ ก็ตี ล้มจ้า ตีจ้า เออ เลิศมากทุกคน <laughs> เออ อ่าอันนี้ถัดมาก็เป็น เอ่อ อันนี้น่าจะเป็น รอบที่สองนะคะ นี่นั่งหน้าติดโค้ชเลยนะทุกคน <laughs> สุดปัง นี่แล้วก็มีการแข่งขันเกมระหว่างพักเบรกนะคะ อันนี้เป็นแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน เหมือนสุนัขลากเลื่อนอ่ะทุกคน <laughs> เออ ก็ต้องแบบวิ่ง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 เงี้ยตลกมาก แต่สุนัขเหมือนจะถูกลากแทนนะคะ <laughs> เพราะว่ามันล้มแล้วมันมันแบบว่าขึ้นไปยากอะทุกคนมันเป็น เอ่อ หิมะ เอ้ยไม่ใช่มันเป็นไอซ์เนาะ นี่ โอ้โห อ่ะ อันนี้คือรอบสุดท้ายนะคะ หลังจากพักเบรกไป เด็กนี่ก็กินตลอด กิน ทั้งวัน กินตลอดเกมเลยนะคะทุกคน นอกจากไก่แล้วนะคะ กินเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็กินน้ำนะคะ กิน เอ่อ ป๊อปคอร์นนะคะ ตลอดเวลา นี่ออกมาแล้ว ผู้เล่นทั้งสองฝ่าย อันนี้ที่เราเชียร์คือ เอ่อ ใส่เสื้อสีดำนะคะ ก็คือ Vancouver Giants นะทุกคน แต่ว่าฝั่งที่เรา อยู่อ่ะ ก็คือติดกับโค้ชของ เอ่อ Kelowna นะคะทุกคน แต่คือคนก็เกือบเต็มสนามนะทุกคนดูมันไม่ได้แบบมีที่ว่างเยอะอะไรเงี้ย แต่ก็ราคาดี ติดข้างหน้าเลยนะคะ อันนี้ไปกับ Family ของเพื่อนด้วยนะคะ นี่ เออมีการ เขาทะเลาะกันนิดหน่อย นี่เด็ก เด็ก happy มากๆ happy สุดๆ เขาก็บอกว่า go Giant go นะคะ หรือว่า let's go Giant นะคะ นี่ <laughs> อันนี้เขาอายุเท่ากันนะคะ โอ้ อ่า ถัดมานะคะ ก็สรุปก็คือ เอ่อ แวนคูเวอร์ อุ๊ย ลูกโทษหรือเปล่า โอ้ ได้หรือเปล่า เย้ แวนคูเวอร์ ไจแอนท์เป็นผู้ชนะไปนะคะ บาย.